จ้าสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะจ้าสวยๆแล้วจ้าก่อนจ้าก่อน จ้า โอ้จุ๊บ จ้าก่อนเร็วจ้าก่อน จ้า เออจุ๊บจุ๊บ โอ้ยขอขอขออ้อนอ้อน อ้อนขอกินกินอ้อยครับอ้อนขอกินอ้อยอ่ะอ้ามให้กินละ อ้ามไหนกินอ้อยดิกินอ้อยเออรักรักนะรักรักนะ ขอขอกินหน่อยขอกินหน่อย มีอ้อยไหมมีอ้อยเอาเอาอ้อยเอาอ้อยอ้อย อ้อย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 เอาเดี๋ยวพ่อป้อนให้อ่ะนี่นี่นี่ มามามา กินอ้อยกับพ่อนะเออนี่มาเดี๋ยวให้กินในใครกินมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวให้กิน <laughs> อ้อยเหลือ อ้อยนักท่องเที่ยวนะครับป้อนไม่หมด เอาไว้ให้น้องแก้วเลยนะนี่ ถอยมาถอย เอา ไปชนอะไรเขาแล้วนะถอยถอยเลย ถอยเลย เอาอีก จะเอาอะไรอีกเอา ไอหอมแก้มพ่อก่อนหอมแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อนเร็ว จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มไหนจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มไหนจุ๊บแก้มก่อนเร็วจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มเออจุ๊บอีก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 อ่ะจุ๊บอีกเฮ้จุ๊บแก้มอีกจุ๊บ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  เออ <laughs> เอาลูกอ่ะ อ่ะให้กินให้กินเออให้กินอ้อยมาขอกินอ้อยนะครับนี่ <laughs> มาขอกินอ้อยมาขอกินอ้อย อยากกินต้องจุ๊บใช่ไหมอยากกินต้องจุ๊บมาขอจุ๊บเลยเว้ยเข้ามาหาพ่อนะครับนอนอยู่นี่นะครับนี่นอนอยู่นี่มาหามาหาเดินมาหานะครับในกระต๊อบ หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้แหละไว้กินอีก ไว้กินตอนเย็นอีกเนาะเนาะเนาะ เนาะถอย ถอย โอ้ยชนนะชน <laughs> ถอยถอย จ้าขอบคุณค่าก่อนจ้าก่อนแล้วจ้าก่อนแล้ว จ้าก่อนจ้าก่อน อะไร หอมอีกโอ้ย ขออีกแล้วขออีกแล้วอ้าวมีมีอีกอันหนึ่งอ่ะเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ อ่ะอันหนึ่ง อ่ะถอยถอยถอย จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าไม่ให้จ้าจุ๊บจะจุ๊บอย่างเดียวจะอ้อนอ้อนกิน เอ้ย เอาให้อีกให้อีกอ่ะ หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วเออ